ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ Nissan Serena รหัสตัวรถ C ยี่สิบแปด และที่สำคัญเลยก็คือตัวเครื่องยนต์ที่มีหน้าที่ในการปั่นไฟฟ้าเนี่ยนะครับ คนนั่งแถว สาม สามารถกดประตูสไลด์ นี่เปิดเองได้ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม Carzanova Channel ทุกท่านนะครับ ด้านข้างๆผมนี่ไม่ต้องอารัมภบทอะไรมากนะฮะ ตอนนี้มาถึงแล้วถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ Nissan Serena รหัสตัวรถ C ยี่สิบแปด C ยี่สิบแปด คืออะไรก็คือเป็นรุ่นที่เป็น e-Power แล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็น C ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะเป็น Serena ที่เป็นรถยนต์เครื่องยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็น e-Power แล้วนะครับตัวถังภายนอกเนี่ยนะครับเราดูกันเลยนะว่ามันมีความแตกต่างจากตัว C ยี่สิบเจ็ด ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้าว่ามียังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะฮะ กระจังหน้าด้านหน้าเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ทางนิสสันเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเป็นกระจังหน้าแบบ next generation V-Motion หมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยที่เป็น V-Motion ปกติทั่วไปเราไม่ได้เห็นแล้วนะ จะเป็นแบบใหม่เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบเป็นสีดำเงา แล้วก็เป็นพวกไฟเนี่ยที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยนะครับ จะซ่อนอยู่เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับ Serena รุ่นล่าสุดเนี่ยนะครับ ลองดูเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปพอสมควรสำหรับภายนอกนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นชิ้นเดียวกับกันชนหน้าไปเลยนะฮะ ก็ดูกลมกลืนดีนะครับ แล้วก็เรามาดูทางด้านข้างกัน จากที่เป็น Serena รุ่นไฮบริดคราวที่แล้วเนี่ย C ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเรารู้สึกว่าล้อมันจะเล็กไปหน่อยขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น top model ของ C ยี่สิบแปด นะครับ เป็น Serena e-Power เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนล้อเพิ่มไซส์ขึ้นมานะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ ขนาด สองศูนย์ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ก็จะได้ความกลมกลืนนะครับ แล้วก็เป็นแบบสีแบบ two-tone ด้วยนะ ก็จะดูสวยงามดูเคร่งขรึมมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับ เราดูด้านล่างก่อน เห็นไหม ก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็ดูให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นะฮะ แล้วก็คันนี้เนี่ยกระจกข้าง จะเป็นครอบเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงา gloss black แล้วก็หลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำเงา gloss black เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับซึ่งที่เป็น two tone เนี่ยตอนนี้จะมีทั้งหมดสองสีก็คือเป็นสีน้ำเงิน two tone หลังคาดำแล้วก็เป็นสีขาว two tone หลังคาดำ นะครับเอ่อเรามาดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะฮะดูกลมกลืนไปหมดนะครับเช่นเดียวกันนะที่กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นสเกิร์ต นะครับของรถด้วยเหมือนกันผมว่ามันทำให้รถเนี่ยมันดูมีมิติน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันไม่ใช่แค่เป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งทั่วๆไปแล้วมันดูสปอร์ตดูปราดเปรียวมากขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูกันเนี่ยเห็นไหมมีสัญลักษณ์ e-Power แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยจะว่าไปก็คือถือว่าเป็นรถ อี วี เลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่วิ่งได้ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีตัวเครื่องยนต์เนี่ยมาเพื่อเป็นการปั่นไฟ เข้าไปเก็บในแบตเตอรี่นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของ e-Power คันนี้กันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Nissan Thailand เนี่ยที่เอารถที่เป็นระบบ e-Power เข้ามาขายเนี่ยจะมีแค่ Nissan Kicks เท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเอ่อ Serena แล้วซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับบางท่านอาจจะแบบเออเอาระบบเดียวกับ Nissan Kicks มาใช้ไหมโอเครูปแบบพื้นฐานอาจจะคล้ายกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่ ตัวมอเตอร์เนี่ยมีกำลังขับเคลื่อนเนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและที่สำคัญเลยก็คือตัวเครื่องยนต์ที่มีหน้าที่ในการปั่นไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตรแล้วนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็รหัสเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเป็น เอช อาร์ สิบสี่ ดี ดี อี ซึ่งตัว E ข้างหลังเนี่ยนะครับทางนิสสันเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับรถไฟฟ้าอย่าง e-Power เนี่ยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการช่วยปั่นไฟได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนสมรรถนะของรถคันนี้นะครับผมจะพูดถึงเฉพาะแค่แรงม้าแล้วก็แรงบิดของตัวมอเตอร์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ไปขับเคลื่อนตัว ล้อนะครับซึ่งแรงม้าคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับส่วนแรงบิดจะอยู่ที่สามร้อยสิบห้านิวตันเมตรซึ่งสำหรับแรงม้าแล้วก็แรงบิดขนาดนี้เนี่ยแล้วก็กับรถไซส์นี้เนี่ยผมว่ากำลังพอดีเลยนะครับอ่ะพอเราได้ทราบรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับ e-Power คราวนี้เนี่ยเรื่องของ layout ต่างๆช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับเอ่อก็ยังจะคงเป็น layout แบบเดิมก็กับตัว ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับก็คือด้านหน้าจะเป็นอิสระ MacPherson Strut นะครับด้านหลังจะเป็น Torsion Beam นะครับแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยรุ่นที่เป็น e-Power สำหรับ Serena เนี่ยเขามีการปรับ พวกชิ้นส่วนอะไรทุกอย่างอ่ะใหม่หมดเลยนะครับให้ความหนึบแน่นมากขึ้นตัวเหล็กกันโคลงมีการ ขยายขนาดนะครับให้หนามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความหนึบแน่นและความทรงการทรงตัวในเวลาเราขับเนี่ยมันจะดีกว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยผมว่าเขาออกแบบมีการปรับพวกช่วงล่างมาเนี่ยเพื่อให้รองรับกับน้ำหนักที่ต่างไปจากรุ่นที่เป็นไฮบริดด้วยนะครับอ่ะโอเคคราวนี้เนี่ยเราได้ทราบกันไปแล้วนะครับอ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งแบตเตอรี่ของคันนี้นะครับที่ติดตั้งมาให้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับขนาด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ hour นะครับซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะติดตั้งอยู่ใต้เบาะนั่งคู่หน้าอ่ะเราได้ทราบรายละเอียดของรถไปแล้วนะครับโดยคร่าวนะเดี๋ยวผมจะพาดูภายในดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนื่องจากว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเชิญเลยครับ ผมพาทุกท่านเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารของ Nissan Serena e-Power นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยพอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยความแตกต่างนี่ชัดเลยนะครับพวกเกี่ยวกับ แผงหน้าจอทั้งหลายอ่ะผมปกดปุ่ม Switch on ให้ดูแล้วกันนะครับและที่สำคัญเลยก็คือความแตกต่างของคันนี้ ไม่มีด้ามเกียร์แล้วนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น P นะครับ Parking Reverse Neutral หรือว่าจะเป็น Drive เนี่ยนะครับ P R N D เนี่ยเป็นสวิตช์กดปุ่มแล้วดังนั้นเนี่ยข้อดีตามมาเนี่ยก็คือมันจะมีบริเวณตรงนี้ เป็นพื้นที่ว่างแล้วนะครับทำให้รถนะดูโปร่งโล่งมากขึ้นเพราะว่าคันนี้เนี่ยเเขาเป็นรถที่เน้นทัศนวิสัยเวลาขับแล้วก็ความสะดวกสบายความโอ่โถงในห้องโดยสารนะครับเข้ามานั่งนี่รู้สึกได้เลยว่าโหเป็นรถที่มีความ กว้างขวางนะครับโอ่โถงมากนะฮะถ้าเกิดว่าแม้ว่าจะเป็นคนที่รูปร่างสูงนะครับหรือตัวใหญ่อย่างเงี้ยนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วก็พวกเอ่อหน้าจอปุ่มต่างๆเนี่ยทุกอย่างก็เป็นเอ่อ ทัชสกรีนทั้งหมดนะครับคือระบบสัมผัสนะฮะแล้วก็หน้าจอได้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับทั้งสองจอเลยไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ ที หรือว่าจะเป็นหน้าจอที่ ตรงกลางที่สำหรับ control ระบบต่างๆนะครับ Infotainment หรือว่าการใช้งานระบบทั่วๆไปนะครับนี่มีปุ่มกดกล้องสามร้อยหกสิบองศาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนเราสามารถใช้งานได้เลยเวลาขับนะครับเราผมจะไล่เบรกด้านบนนะจะได้ไม่งงนะครับเอ่อกระจกมองหลังเนี่ยอันนี้เป็นแบบที่เป็นกล้องติดอยู่ด้านหลังแล้วก็มองเสมือนภาพเอ่อเป็นจริงด้านหลังนะครับเห็นชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยเราก็เห็นภาพชัด สว่างนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเหมาะกับเมืองไทยนะเพราะบางทีเราไปจอดรถในที่ที่ มันดูอันตรายหรือว่าจอดแบบลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเวลากลางคืนผมบอกได้เลยว่าเป็นรถแบรนด์หนึ่งที่ใช้งานหน้าจอค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto เนี่ยเป็นแบบ wireless นะครับไม่ต้องใช้สายนะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็แผงหน้า ตรงที่เป็นตัวปรับปุ่มตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นของระบบแอร์นะครับแล้วก็มีเกียร์อย่างที่บอกไปนะสามารถปรับอุณหภูมิได้แอร์ของคันนี้เป็นแบบสามโซนนะครับแอร์อิสระนะฮะสามารถปรับ แอร์ให้กับผู้ผู้โดยสารด้านหลังได้แล้วก็แบบแยกซ้ายขวาได้สำหรับผู้โดยสารตอนหน้า นะฮะมีโหมดนะครับการปรับโหมดของ อี วี ก็อยู่ตรงนี้เลยสวิตช์ง่ายดายนะครับคือพูดง่ายๆเลยมันอยู่ในตำแหน่งที่คนขับสามารถเอื้อมมานะครับกดได้สบายเลยแล้วก็มีระบบ e-pedal นะครับ e-pedal คืออะไรสำหรับบางท่านที่ยังไม่ทราบก็คือใช้คันเร่งแป้นคันเร่งอันเดียวเลยนะครับเวลาเราเร่งเราก็เหยียบแป้นคันเร่งไปเวลาเราต้องการชะลอรถหรือต้องการเบรกแล้วก็แค่ยกเท้าจากคันเร่งออกนะครับก็สามารถอยู่ในจุดหยุดนิ่งได้ซึ่ง e-pedal เนี่ยถ้าเกิดจะใช้งาน จะต้องกดทุกครั้งนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราดับเครื่องไปแล้วสตาร์ทใหม่ e-pedal จะยังไม่ทำงานนะครับเราต้องกดใช้งานทุกครั้งซึ่งก็เป็นข้อดีนะซึ่งผมว่ามันเหมาะดีเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้งานก็ไม่เป็นไรก็เออไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าสำหรับผมผมเคยชินแล้วนะฮะผมใช้รถกลุ่มนี้มาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะใช้งานได้ง่ายนะครับ เอ่ออย่างหนึ่งที่ เอ่อหลายคนอาจจะแบบรู้สึกติดใจนะก็คือเบาะนั่งคู่หน้าก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับเนี่ยยังปรับเป็นแบบ manual อยู่นะครับไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะแต่นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปรับ เอ่อที่ง่ายดายแล้วเอาผมหันมาเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น wireless charger นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็น wireless charger แล้วก็มีจุดช่องเสียบชาร์จนะครับอุปกรณ์ของภายนอกนะครับโทรศัพท์เลยพวกนี้จะมีเต็มรถเลยนะครับมีหลายตำแหน่งนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับพวกเมนูต่างๆก็ปรับผ่านหน้าจอทางด้านนี้นะครับแล้วก็หน้าจอข้างหน้าเนี่ยที่เป็นหน้าจอแสดงผลการทำงานเนี่ยสามารถปรับได้สองรูปแบบนะครับแล้วแต่ว่าคุณอยากได้หรือว่าชอบแบบไหนนะครับก็สามารถกดได้เลยจากหน้าจอนี้ รถคันนี้จะมีระบบเอ่อ Intelligent Cruise Control ด้วยนะครับก็จะแปรผันตามความเร็วรถคันหน้า ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างก็คือตามมาตรฐานของนิสสันเขานั่นแหละ นะครับแล้วก็ เอ่อคันนี้มีระบบ auto brake hold มาให้นะครับซึ่งจะทำงานตลอดถ้าคุณกดใช้งานไปแล้วเนี่ยทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องใหม่ระบบ auto brake hold ก็จะก็จะเอ่อพร้อมให้ใช้งานได้นะครับเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อประตูสไลด์ด้านหลังนะครับหรือว่าประตูเอ่อสวิตช์เปิดปิดประตูสไลด์ด้านหลังเนี่ยจะอยู่ด้าน ล่างคอนโซลด้านขวานี้นะครับก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ ปุ่มปรับโหมดการขับนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้นะจะอยู่ด้านขวานะครับก็สามารถปรับโหมดได้นะครับคันนี้ก็จะมีโหมด Standard นะครับมี Sport แล้วก็มี Eco นะครับตามปกติโหมดมาตรฐานทั่วไปนะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่ ค่อนข้างเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์นะค่อนข้างเยอะนะครับคุณขับใช้งานในเมืองก็สามารถกดเป็น อี วี ได้นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องใช้งานเลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าคราวนี้เรายังไม่ได้ไปทดลองขับกันก็เลยยังไม่ทราบว่าประสิทธิภาพเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย หนึ่งจุดสี่ ลิตร สาม สูบเนี่ยเขาให้ประสิทธิภาพการปั่นไฟเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไป ทดลองขับกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะรีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวภายในรถอีกอีกหนึ่งนะครับ กระจกบานหน้าแล้วก็หน้าต่างคู่หน้าเนี่ยจะเป็นแบบ acoustic glass เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยในการเก็บเสียงด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ที่ผมชอบมากเลยก็คือตัวเสา A นะครับ A Pillar เนี่ย มันมีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่บดบังสายตาและทัศนวิสัยด้านหน้าของรถเลยนะครับจะมีก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็จะน้อยกว่าเอ่อรถบางคันที่โหบางคันนี่เสา A นี่อันเบิ่มเทิมเลยบางทีมันบังด้านข้างคันนี้เนี่ยเหมาะได้เลยนะครับคุณแม่บ้านผู้หญิงหรือรูปร่างเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่อย่างผมเนี่ยผมสูงร้อยหกสิบนะครับถ้าต้องการสมมติคุณผู้หญิงสูงร้อยหกสิบเท่าผมหรือว่าอาจจะตัวเตี้ยกับผมหน่อยนึงเหลือสักร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยยกขึ้นมาสูงๆเลยนี่มองเห็นเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับขับง่ายสบายมองเห็นลูกๆด้านหลังนี่นั่งสบายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ Serena e-Power ที่ต่างจาก Serena ที่เป็นเอ่อ Hybrid นะครับก็คือ ตรงกลางเนี่ยของ e-Power เขาจะเป็นเหมือนกับเป็นแท่นวางของขึ้นมาตรงนี้ นะครับถ้าคุณย้อนกลับไปดูที่เป็น Serena Hybrid ที่เป็น ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับสามารถเดินจากแถวหน้าเนี่ยไปด้านหลังได้เลยนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยเขามีตรงนี้มาให้เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณที่ผมบอกนะครับใต้เบาะหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่การติดตั้งแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเอ่อสิ่งที่มันโหนกนูนขึ้นมาเขาก็เลยทำเป็นที่วางของซะเลยหมดเรื่องไปซึ่งผมว่าดีนะก็เอาไว้วางเอ่อกระเป๋าได้วางอะไรได้นะครับแล้วก็เอ่อมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างดีเลยแหละนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันดีกว่าเพราะว่ารถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาขายความสะดวกสบายสำหรับคนนั่งเป็นพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับเบาะแถวสองและเบาะแถวสามครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะนั่งแถวสองกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Serena เลยนะนะครับก่อนอื่นเลยฟังก์ชัน ที่ผมชอบมากยังอยู่นะครับก็คือประตูสไลด์ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ keyless แล้วก็ hand free ที่สามารถใช้เท้าเนี่ย เหวี่ยงเข้าไปแล้วประตูเปิดเองเลยนะครับ สะดวกไหมฮะ ซึ่งของ Serena e-Power เนี่ยเขามีการปรับตำแหน่งการเอ่อเตะเปิดประตูอ่ะผมพูดง่ายๆนะสำหรับชาวบ้านเลยนะครับ ให้อยู่บริเวณเสา B นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดหรือปิด คุณก็แค่มาเนี่ยเหวี่ยงเท้าเข้ามานะครับ แค่ที่บริเวณนี้มันก็สามารถเปิดหรือปิดได้แล้ว ซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็น Serena Hybrid หรือว่า ซี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราจะต้องตามตำแหน่งของมือจับประตูนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่เสา B ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ สมมติผมอุ้มเอาอุ้มลูกมาก็ได้นะครับ อุ้มลูกมาจะเอามานั่งที่เบาะแถวสอง ซึ่งสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะ มี ISOFIX นะครับ เบาะแถวสองเนี่ยทั้งสองตัวนะครับ ผมก็มาถึงก็ปุ๊บ เตะเปิดได้เลย แต่มีเงื่อนไขข้อแม้นะครับ กุญแจที่เป็น keyless เนี่ยต้องอยู่กับตัวผมนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูกันเลยภายใน นี่ขึ้นสบายปกติเหมือนทั่วไปนะครับ มีตัวหูจับนะครับ ขึ้นมานั่งเบาะแถวสอง เบาะแถวสองเนี่ยก็เป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็เป็นแบบ captain seat หมายความว่าจะเป็นแยกอิสระนะครับสองตัวเลย ฟังก์ชันเบาะแถวสองเนี่ยผม ชอบนะ เพราะว่ามันปรับได้สี่ทิศทาง สี่ทิศทางไม่ใช่แค่เดินหน้าเลื่อนหลังแล้วปรับพนักพิงเบาะอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สี่ทิศทางก็คือตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลย เลื่อนหน้า หรือถอยหลัง นะครับ หรือว่า คุณอยากจะนั่งกับ ที่รักคุณข้างๆนะ จับไม้จับมือสะดวกไม่ห่างกันมากเกินไป คุณก็ขยับ นี่เข้ามาหาเขาได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สุดอะก็คือเออแถวสามเนี่ยอยากจะ เดินสะดวกช่องกลางหน่อย คุณก็สามารถขยับ ออกมาได้นะครับเนี่ยก็จะมี ช่องทางเดิน ซึ่งที่ปรับอย่างนี้ได้เนี่ยก็คือได้ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็เบาะแถวสองเนี่ยก็คือมี พนักวางแขนด้วยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือมีมีตำแหน่งนี้ ISOFIX ซึ่งก็จะเหมาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กที่ยังต้องติดตั้งคาร์ซีทอยู่นะครับ สบายมากเลย และที่สำคัญ สมมติว่าผมเป็นผู้บริหารงานยุ่งมากนะครับ จะต้องทำการเอ่อทำนู่นทำนี่ชีวิตวุ่นวายนี่นะครับ มีโต๊ะ สามารถวางของได้ แล้วถ้าเกิดคุณจะไม่วางของทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ สามารถ วางแก้วน้ำได้นะครับ นิสสันเนี่ยเป็นรถแบรนด์หนึ่งที่ ตำแหน่งวางแก้วไม่รู้จะเยอะไปไหนนะฮะ สำหรับเซเรน่าเนี่ยเขาบอกตำแหน่งวางแก้วน้ำเนี่ยสิบเจ็ดจุด โอ้โห เจ็ดคน วางขวดน้ำสิบเจ็ดขวด ไม่ต้องมาซื้อเลย <laughs> นะฮะโอเคแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องใช้งานตอนนั้นก็สามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่ามีจุดสามารถเอ่อเชื่อมต่อการชาร์จกันได้นะทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดหกจุดนะครับเนี่ยมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะสำหรับคนนั่งด้านหลังสบายครับ แล้วก็เบาะนั่งก็ทั้งคันเนี่ยก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับคันนี้ก็นั่งสบายดีนะครับแต่ว่า ไซส์ก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมากเพราะว่ามันเป็นเพื่อเขาเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับให้มันขยับได้นะครับแล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบสไลด์ซึ่งเป็นแบบ power slide เป็น sliding door อยู่แล้วนะฮะ หน้าต่างนะครับ ด้านข้างของรถเนี่ยกว้างนะครับจะเห็นเนี่ยด้านกว้างเลยกว้างมากเลยนะครับก็ทำให้คนนั่งเนี่ยนั่งแล้วมองเห็นทิศทางรอบข้างเลยซึ่งข้อดีก็คือเวลาเรานั่งทางไกลๆเนี่ยเวลาเราเห็นข้างนอกที่มันชัดเจนเนี่ยมันจะไม่เวียนหัวนะครับจะไม่เหมือนรถที่เรานั่งไปแล้วมันจมๆนะอย่างนั้นนั่งแป๊บเดียวเนี่ยอาจจะคลื่นไส้เวียนหัวได้นะครับและที่สำคัญเลยเขาเพิ่มความสบายให้กับคนนั่งด้านหลังเนี่ยนอกจากว่า กระจกหน้าต่างด้านข้างและด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ ยู วี cut ก็คือกันลำแสง ยู วี ได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยเขายังมีม่าน บังแสงเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับก็คือแต่ว่าจะเป็นแบบแมนนวลนะ นี่เอาขึ้นลงได้นะครับซึ่งก็จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับประตูด้านนี้ก็มี เสร็จจากเบาะนั่งแถวสองแล้วนะครับได้รับความสะดวกสบายไปแล้วกรณีที่คุณจะต้อง เดินทางกันมากกว่าสี่ท่าน จะต้องมีคนใดคนหนึ่งหรือสองคนไปนั่งที่เบาะแถวสามเป็นยังไงบ้างตามผมมาดูเลยครับแถวสามครับ อันนี้เบาะแถวสองเนี่ยผมตั้งตำแหน่งข้างหน้าไว้เนี่ยเอาแบบนั่งสบายๆเลยนะแถวหน้าสุดเนี่ยแถวที่เป็นผู้โดยสารด้านข้างคนขับเนี่ยเขาถอยลงมาสุดเลยนะครับเผื่อว่าคนนั่งผมสมมุตินะอันนี้กรณีสมมุติว่าคนนั่งด้านข้างเนี่ย passenger เนี่ย ด้านหน้าสุดเป็นคนขายาวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวสองเนี่ยผมก็เผื่อไว้ว่าสำหรับคนที่สูงสักร้อยเจ็ดสิบนั่งสบายเลยแล้วดูแถวสามโอ้โหบริเวณเหลือเพียบฮะ เอ่อคุณอาจจะมองผมตัวเล็กนะแต่ผมมั่นใจว่าเนี่ยช่วงเข่าที่มันเหลือเนี่ยได้อีกเยอะนะครับแล้วก็เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยมีพนักพิง นะครับสบายนั่งสามท่านได้นะเพราะว่าเจ็ดที่นั่งนะครับเราทราบอยู่แล้วนะครับมีเข็มขัดนิรภัยนะครับครบทุกตำแหน่งนะ นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีครบเลยมีสวิตช์เปิดประตูสไลด์ อยู่ด้านข้างด้วย นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อว่าจะได้ลงได้สะดวกเองไม่ใช่แค่เฉพาะแถวสองนะครับคนนั่งแถวสามถ้าคุณมีภารกิจต้องทำอะไรต่ออะไรจะทานอาหารจะทำงานวางคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรแบบนี้มีโต๊ะ ให้ด้วยนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มีหลุมสำหรับ วางแก้วน้ำได้ด้วย โอ้โหฟังก์ชันแบบนี้นี่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะสำหรับการเป็นรถครอบครัวหรือว่าเป็นรถที่ใช้เดินทางเนี่ยนะฮะนี่ที่วางแก้วตรงนี้มีอีก เยอะไปหมด นะครับเอ่อระบบปรับอากาศนะครับอันนี้ก็เป็นโซนสามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถ มีสวิตช์ปรับระบบปรับอากาศได้นะครับสำหรับคนนั่งแถวหลังนะครับแยกอิสระไปเลยนะครับมีช่องแอร์ทางด้านนี้ โหนั่งสบายมากเลย นะฮะแล้วก็ขึ้นลงก็สะดวกคนนั่งแถวสามนะถ้าจะลงนะครับง่ายดายมากเขาจะมีเป็นเหมือนกับเป็นที่เหยียบนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะ แค่กดปึ๊บ นะ โห สะดวกสุดๆอะแล้วอย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดว่าคนแถวสองเนี่ยสมมติด้านนี้ไม่มีคนไม่ไม่มีคนนั่งคนนั่งแถวสองอยู่แค่ฝั่งนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วแต่ว่าผมนั่งผมอยู่แถวสามผมนั่งฝั่งนี้นะ ไม่ต้องรอใครมาเปิดประตูให้ ผมเหยียบที่ตรงนี้ไปแล้วอ่ะการตรงนี้ไปแล้วเบาะเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหมครับคนนั่งแถวสามสามารถกดประตูสไลด์ นี่เปิดเองได้แล้วก็ลงจากรถได้เนี่ยสะดวก เนี่ยเห็นปะ โหฟังก์ชันแบบนี้นะ คนมีครอบครัวนี่ผมว่า กระเป๋าตังค์สั่นแล้วนะตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ New Nissan Serena e-Power นะครับรหัส C ยี่สิบแปด ที่ทุกคนถามถึงกันมาเยอะเหลือเกินวันนี้ Nissan Thailand เอาเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก็ต้องซื้ออ่ะผมพูดตรงๆเลยนะครับเพราะขนาดผมเนี่ยผมยังค่อนข้างหวั่นไหวเลยนะครับจะมีบางฟังก์ชันบางอย่างที่โอเคมันยังขัดใจบ้างอย่างพวกเบาะหน้าที่ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้าซึ่งบางคนก็ไม่ซีเรียสผมเองผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือว่าอย่างฝาท้ายที่เออไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามันมีค่อนข้างมาให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะการเป็นรถครอบครัวนะครับกับประตูสไลด์ที่เป็นระบบเปิดได้เนี่ยอันนี้ผมชอบมากนะครับส่วนสมรรถนะการขับขี่จะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะครับต้องดูว่าประสิทธิภาพมอเตอร์เนี่ยที่บอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเนี่ยจะเป็นยังไงกับแรงบิดถึงสามร้อยสิบห้านิวตันเมตรเนี่ยผมว่าน่าจะเหลือเฟืออยู่นะครับแต่ยังบอกไม่ได้นะว่าเป็นยังไงนะครับส่วนเครื่องยนต์ที่จะมาเป็นตัวปั่นไฟเนี่ยที่เป็นเครื่องสามสูบ หนึ่งจุดสี่ ลิตรตัวใหม่เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาออกแบบมาเพื่อระบบ e-power เนี่ยจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเสียงจะเข้ารถมากไหมผมหมายถึงว่าเสียงเครื่องยนต์จะเข้ารถมากไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กัน นะครับก็อยากให้ติดตามนะเพราะผมเชื่อว่าในเร็วๆนี้แหละเราจะได้ไปทดลองขับกันแล้ว